พากันไหว้พระสวดมนต์หัดนั่งภาวนาเลยอยู่บ้านอยู่ซอง ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยสงฆ์สาวกเจ้า เดี๋ยวก็แผ่เมตตาอาหังสุขิโตโหมิแผ่เมตตาสัตว์เมตตาตนเมตตาสัตว์ บ่เบียดเบียนซึ่งกันและกันมีความสุขทุกโทนาก็นั่งสมาธิจิตใจให้มันติ่งมัน กระเดียงเพียงฟื้อสงบเยือกเย็นเป็นสุข เป็นหนึ่งใจเป็นหนึ่งใจบ่มีสอง บ่รักผู้ใดบ่สร้างผู้ใด บ่ดีกับผู้ใดบ่ชั่วกับผู้ใดบ่ผิดกับผู้ใดบ่ถูกกับผู้ใด บ่รู้กับผู้ใดบ่หลงกับผู้ใดบัดนี้ ใจเป็นหนึ่ง แจ่มสว่างกระจ่างแจ้งเหมือนดวงอาทิตย์พ้นขึ้นจากเมฆมีแต่ความสว่าง พระอาทิตย์พระเมฆก็บ่มีหมอกก็มีมันก็แจ่มใสจ้าสะอาดสะอ้านได้บัดนี้ พองงามได้บัดนี้ เฮ็ดเด้อพากันทำมา เกิดให้มันมีภายในจิตสันดาน อย่าอยู่ซื่อมือนึงวันนึงผ่านไปให้มีหยังเกิดขึ้นในหัวใจเจ้าของ ให้แต่บุญแต่กุศลเกิดภายในหัวใจแย่บาปกุศลอกุศลเกิด ในดวงจิตดวงใจ ใจก็ไม่รู้ชัดรู้แจ่มรู้ใส บ่หักบ่ซังบ่ดีกับผู้ใดบ่ชั่วกับผู้ใด บ่ผิดกับผู้ใดบ่ถูกกับผู้ใดลูกก็บ่ฮักเมียก็บ่ฮักผัวก็บ่ฮักเลยบัดนี้ เอาบ่ได้ก็เบา ทำใจ ให้เป็นรูปเปลือกขาวไว้อย่าไปหักไปสั่ง
ครับผม
ให้ใจมันสะอาดไปนิดอยู่ผ่องใส
ครับผม
เดี๋ยวบาง คือนำข้างใบบัวเดี๋ยวบางเดือนยิ้มยับยิ้มยับอยู่ตรงนั้น
ครับผม
ไปใส่มาใส่เขาก็ไม่ได้กราบแต่ไหวเขาไม่ได้บุญอย่างเดียวบาปบ่ได้อย่างเลยมันบาปบ่เอาเข้าหัวใจเอาแต่บุญเข้าหัวใจบุญคือความสุขกายสบายจิตนะ ใจมีความสุขดวงเรียนเปลี่ยนใจอยู่แต่นั้น แต่สาวจริงกายไปก็มาเขาก็ ไม่ให้เขาสะทกสะเทือนให้เขา มีความสุขทุกข์หน้าแผ่เมตตาอยู่สม่ำเสมอ ใจอย่าอาฆาตบาดหมางผู้ใด อย่าไปหักเขาอย่าไปสร้างเขา อย่าไปให้เขาหลงเขารู้ อยู่ซื่อ เฮ็ดได้บ่ล่ะ
พยายามเฮ็ดอยู่ครับ
ได้ครับ
ฮะ
พยายามเฮ็ดอยู่ครับ
เฮ็ดเอาได้
ครับผม
ครับ
ใจเป็นอย่างทุกคนนะว่าโอ้ ไปใส่ก็ไม่ได้ความเงียบสงัด วิเวกวังเวงเลยว่าใจมันก็สุข สุข ความสุขล้วนๆบ่มีบาปมาแกมเดียวไปมัน อยู่ได้ตลอดวันตลอดคืนตลอดปีตลอดชาติ นั่งอยู่กับไม่ใช่ความสุขนอนอยู่ก็ไม่ใช่ความสุขยืนอยู่ก็ไม่ใช่ความสุข สุขก็ไม่มาส่งอ่ะ อย่าไปคอยตาหาผีหักคนนั้นจ้างคนนี้ อย่าไปดีใจเสียใจกับผู้ใดแล้วบัดเด้อ ทำใจให้นิ่ง ปราศจากมลทิน